ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้าวันอาทิตย์ที่สิบหกเทศกาลธรรมดาในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราเห็นพระเจ้าห่วงใยประชากรของพระองค์หลายครั้งในหลายสมัย และ เราก็จะเห็นพระเป็นเจ้าเป็นห่วงประชากรของพระองค์ เหมือนแกะของพระองค์อยู่ในมือของผู้เลี้ยงแกะที่ไม่ดี ไม่ดูแลฝูงแกะและยังขับไล่แกะของพระเจ้ากระจัดกระจายไป เพราะกิจการชั่วร้ายของนายจุมพา พระองค์จะแต่งตั้งผู้เลี้ยงที่ดี คือเป็นการทำนายถึงองค์พระเยซูเจ้าจะมาเป็นนายจุมพบาลที่ดี พระองค์เป็นนายจุมพบาลที่ดีที่สุดในโลกแต่ผู้เดียวนะครับ จดหมายของนักบุญเปาโลเขียนว่า พระเยซูเจ้ามาเพื่ออุทิศชีวิตของพระองค์เองเพื่อฝูงแกะ พระองค์มาเพื่อนำสันติและทำให้เราคืนดีกับพระบิดามีพระบิดาเจ้า โดยทางไม้กางเขนพระองค์ทรงทำให้เราทั้งสองฝ่ายคืนดีกับพระเจ้า รวมเป็นกายเดียว โดยทางพระองค์ประชากรทุกคนจะเข้าหาพระบิดาได้ ส่วนในพระวรสารนั้นเราเห็นพระเยซูเจ้าส่งศิษย์ออกไปประกาศพระวรสาร พวกเขากลับมารายงานสิ่งที่ได้กระทำและได้สอน พวกเขาขยันมากประชาชนจะได้รับบารมี พระองค์เห็นเขาเหน็ดเหนื่อยจึงบอกเขาให้ไปพักผ่อนกับพระองค์ตามลำพังในที่เงียบสงัด เพื่อฟื้นฟูสุขภาพกายและสุขภาพจิต ชาวเมืองยังติดตามพระองค์ทุกหนทุกแห่งที่พระองค์ไป วันนี้จึงเดินเท้าไปรอพระองค์ พระองค์สงสารเขาเพราะเขาเป็นเหมือนแกะที่ไม่มีคนเลี้ยง พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้นำทั้งหลาย เมื่อถึงเวลาที่ต้องรับผิดชอบที่หนักหน่วง พวกเขาต้องหันไปหาพระเจ้าและสวดภาวนาขอความสว่าง พระเจ้า จะประทานความสว่างให้ เขานำประชากรออกจากวิกฤต เราจะเห็นในประวัติศาสตร์หลายครั้งเมื่อหลายประเทศอยู่ในวิกฤตถ้าเขารู้จักหันหน้าไปหาพระเยซูเจ้าสวดภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระองค์เขาก็จะได้พ้นจากภัยพิบัติ ถ้าเขาภาวนาวิงวอนพระองค์พระองค์จะประทานพละกำลังให้เขาในเวลาที่ถูกทดลอง พระองค์จะประทานความอดทนให้เขา ในยามถูกประจน และเขาจะรู้จักขอบคุณพระองค์เมื่อมีความเจริญก้าวหน้า ในบทเพลงสดุดีที่ยี่สิบสามนั้น เราก็เห็นว่า แม้ข้าพเจ้าจะต้องเดินไปในหุบเขาที่มืดมิด ข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า พระคาถาและทานพระกรของพระองค์ ช่วยให้ข้าพเจ้าอุ่นใจ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์